สัมมาสัมพุทโธสวากาโตเยนะภะคะวะตาธมโมสุปฏิปันโนยสะภะคะวะโตสาวพกสังโฆตามยังภะคะวันตังสัทธามังสาสังฆัง อิเมหิสักเรหิยะะาะรังอะรรปิเตหิอะพิภูเชยามาสาธุโนภันเตภะคะวาสุจีรปะรินิพุตโติปัจฉิมจันะตานุกัมปะมานะสาน อิเมสักการทุกขตาปันาการพุทเปฏิขันหาตุอันากังทีการตังหิตายาสุขายาอราังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาปุถ àng ภะคะวันตังอภิวาเท เจมสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมะสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวากัสังโฆสังฆังนะมามิอันธมายังกุรสาภะคะวะโต

Aratoa sama samputsa Pantamaang kutha pihuting karo masehee Yoasa oawa tata katoaharahang samaang อนุตตาโรปุริสธรรมะสาราธิสัตถะเทวมโนสานังพุทโธภควาโยอิมังโลกังสะเทวะกังสัมมากังสารัะกังสัสมานะพรหมะนิงปะจังสะเทวะมนุสังสยัง อปิญญาสัจฉิกตวะปะเวธิส ah ิทธิโอธัมมเถสสิอาทิกลายานังมะเถกลายานังปาริโยสานักลายานังสาทธังสภพยาญชนังเกวัลลปาริทุนังปาริสุทธัง Ramah jari yang pakah sehesi, -e tambahan bakawan tang, api pucat, yami tambahan tang, namami, hantamaya, hantamaki, tutingka roma sehe. -e. โยโสสะวะคาโตภะคะวะตาธมโมสันติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปปะนัยโกปัจจตังเวทิตโพวินยุหิตตัหังตัมังอภิปุชยามิตัมหัง อามังสิราสานามิหังธรรมยังสังขารพิทุติงกโรมาเสโยสโวัสุปัติปันโนภะคะวะโตสะอาวกะสังโฆปุจุปัติปันโนภะคะวะโตสะอาวกะสังโฆ ยะยะปฏิปันโนะภะคะวะโตสะอาวะกะสังโฆสามิจิปฏิปันโนะภะคะวะโตสะอาวะกะสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอันทัปุริสัพุวาคลา เอสาภาขาวะโตสาอวกัสังโกอาหุนายโยปาหุนายโยทากินายโยอัญชลีกะระนิโยอนุตารังปุญญาเกตังโลกัสสะอามะหังสังขังอภิปุระยามิตามะหัง สังขังสิรสาน a มามิอันตมัยยังรัตนาทายาปนามคาธาอโยเจวะสังเวคขปริกิตนาปัทัานจารนามาเสฺเอขุดโทสุสุโทกรุณามหานะโว โยจันตสุธาปรยาณโลจโนโลกาสะปาปุปกิเลสคาตะโกวันธามิพุทธังอาหามาทะเรณตังธรรมโมปฏิโปวิยตาสสะทุโน โยมะกะปาคามตะเพทะปินนาโคโลโุตะโรโยจะตทาตธาทีปโนวันธามิธาแมหามาทาเรนาตังสังโคสุเขตาพยติเขตาสันยโต โยทิทัสสันโตสุขตาโนโภทะโกโลลาปะหีโนอริโยสุเมทะโสวันธามิสังคังอาหามาทะเรนณตังอิเจวะเมการตพิปวชานนยกัง วัตุตยังวันทยตาปิสังขตังปุญยังมะยายังมะมะสาผู้ปัตถวามาโหอนตุเวตาสาปภาวสิทธิยาอิทาตทาคตโลกเกอุปันโนอรหังสัมมาสัมพุทโอ อัมโมจเทสิโตนิยานิโกอุปสัมิโกปรินิพานิโกสัมโพธะกามิสุขตาปเวทิโตมายานตังธรรมมังสุตวายวังชานามาฌา ปิทุขาชราปิทุขามารณะปิทุขังโสกปริเทวะทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามปิจังนลาพติตามปิทุกขังสังคิเตนะปันจุปาทานขันธาทุกขาสไศยทิทังรูปูปาทานขันโทเวทนาปาทานขันโทสันยูปาทานขันโท สังขารูปะทานะขันโทวิญญาณูปะทานะขันโทเยสังปริญญาญาธรรมโนโสสุภคะวะเอวังภะรังสาวเกวิเนติ เอวังพาคาจะปนาสะพะคขวะโตวันสามวเกสุอนุสานีอามูลาปวตะติรูปังอนิจจเวทนาอนิจจสัญญาอนิจจเวทนาอนิจจ สัญญาณิจจังสังขารานิจจังวิญญาณังอนิจจังรูปังานัตตาเวทนานัตตาสัญญานัตตาสังขารานัตตาวิญญาณังานัตตา สัมเพสังคาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนตตาติเตมายังโอตินนามหาชาติยาจารามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานันเสนิวปายาเฮหิ ทุกตินาทุกปะเรตอาเปวนามิมาสเกวราสาทุกขันทาสะอันตะกิริยาปัญญาเยทาติขีรัปปารินิพุตัมปิตันภะะวานตังอุทิสะอะระหันตังสัมมาสัมพุทัง สาธาคารัสมาอนกคริยังปะพะิตาตาสสามิงภะคะวะติพรหมัจริยังจารามาอิคูนังสิกาสาชิวาสัมปนาทังโนพรหมจริยังอิมาสะเกวะลาสทุขคันทัสสะ อันตะกิริยายาสังวะตะตุทิราปรินิผู้ตามปิตังภคขวันตังสารังคตาธรรมจัสงคันจาตาสาภาะวะโตวะสาสาังยาธาสติยะธาพลัง Mana sih karoma Sasano Patipati pacama pati pati ima sake wala satu kiri yaya sangwa อันธรรมยังปฏิทานคาถาโยคะนามเสยยาเทวตาสันติวิหารวาสิณีภูเปกะเรโคธิกะเรต่างิงต่างิงตาธรรมธาเนนภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารามาดาเลเถระจามาจานวักาจพิกขาวสารานิกาทานาปฏิอุปัสกาขามาจเทสานิกามาจิสาราสัปนา สุขิตาภวันตุเตตาตาอาทาโวปปติกานิยานิกังธรรมวรังปติจเตสัมเปิทุกัสากาโรนตุสังขยังอาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทธาราชภูคาลา สังโฆโหนตุส oh ัมมาโควาทายะจหิตายะจะอัมเอระคาตุสัทัมโมสะเพปิธรรมจาริโนอุทิงสัมปะปุไายามะธรรมเมอริยปเวทิเต ปัสันนาหุตสาเทพิปานิโนภูตัสสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทวปวัสสตูวุติภาวายสัตานังสมิทังเนตุเมธาณิง มาตาปิตาจาตราชันนิจังราคานติภูต akang เอวังธรรมเณรราชาโนปัจฉังราคันตุสัพพะ